สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAนะครับจะมารีวิวแกะกล่องนะครับรถเข็นอัลลอยนั่งถ่ายได้นะครับแบรนด์ของยาดานะครับเอามาลองดูกันนะครับว่าแกะกล่องแล้วเป็นยังไงนี่ครับ แล้วก็แกะเลย นี่นะครับ โอ้มาใหม่ๆอย่างนี้เลย โอ้เนื้องานสวยนะเป็นอัลลอยหมดเลย การ แพ็คของส่งของเขาก็โอเคนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเบาะเก้าอี้นะครับเบาะเก้าอี้นั่งถ่าย แล้วก็ ตัวรถคันใหญ่ ผมแกะ เฮ้ยเบาอ่ะ เบามาก เบาสุดๆคิดว่าหนัก เมื่อกี้ยกมาแทบจะลอยออกมาเลย โอ้ เบาและแข็งแรงอ๋อนี่นะครับเขามีสองคานนะครับ มีสองคานงานเชื่อมสวย นี่งานเชื่อมสวยงามมาก นะครับอันนี้เป็นพลาสติก กันบาดเท้าได้นะครับ โอ้ตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นร่องนะครับ ทำให้วางข้อศอกได้แล้วมัน smooth มาก อ้าว กันน้ำด้วยนะครับวัสดุกันน้ำ อ้าวรุ่นนี้กันน้ำหมดเลยทั้งคัน สวยงามมาก นี่ผมแกะนี่ให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ เอาปิดมาอย่างดีเลยแกะยากนิดหนึ่งนะ นี่ครับ มาเอาไป2ชิ้นแบบนี้นะครับ โอ้แข็งแรงนะตัวนี้งานสวยนะครับ นี่สังเกตดูเขาจะ มีขารับ ไปกับทางคานนี้นะครับ4อันพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่ใส่อย่างนี้นะครับ หลังจากใส่แล้วอยู่ท่านี้นะมันจะสวยงามมากเลยเขาก็จะมี ถังเก็บสิ่งปฏิกูลด้วยนะครับอุจจาระปัสสาวะนะครับเรามาใส่ด้านหน้าครับ มีช่องลักษณะนี้ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ใช้งานได้2ฟังก์ชันนะครับเราจะนั่งแบบปกติก็ได้นะนั่งปกติทำแบบนี้นะครับ นี่นั่งปกติ คือให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเก้าอี้ทั่วไปนะครับมันจะไม่เหมือนนั่งรถเข็นนะครับถ้าอยากจะให้ปัสสาวะอุจจาระก็เนี่ยครับเปิดออกเลยแล้วก็เอาฝาขึ้นนะครับก็จะเป็นการใช้งานได้2ฟังก์ชัน โอ้งานสวยนะครับ งานสวยมากแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา นี่มาดูล้อนะครับล้อ ก็เป็นล้อที่แบบ มีดอกสวยงามนะครับ ดูล้อก็รู้แล้วนะครับ ว่าเป็นของดีแน่นอน นี่นะครับ น้ำหนักเบาด้วยนะครับ คุ้มมากครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญ แวะชมที่ร้านสหรวมยาก่อนได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้ครับ ขอบคุณครับ